สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การ Art Talkative กันอีกครั้งในวันนี้ก็จะพูดคุยเกี่ยวกับหนัง Godzilla กันนะครับ ในเมื่อตอนนี้เนี่ย Godzilla Kong The New Empire เนี่ย ก็เรียกได้ว่าเราก็จะได้ดูกันแล้วนะครับแต่วันนี้ผมจะไม่พูดถึงตัวหนังแต่ผมจะพูดถึงสถานการณ์ตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าเราอยู่ในช่วงเวลาที่ดีสำหรับแฟนๆหนัง Godzilla เนาะยิ่งในฝั่งอเมริกานะเพราะเขาได้ดู Godzilla Minus One และไม่กี่เดือนต่อมาเขาก็ได้ดูของเวอร์ชันฮอลลีวูดนะครับ ถึงแม้บ้านเราจะยังไม่ได้ดู Minus One ก็ตามแต่ก็แสดงความยินดีด้วยที่เขาได้รางวัลออสการ์สาขา Visual Effect นะครับและการที่เรามี Godzilla ทั้ง2สัญชาติและมีความต่างกันในสุดขั้วในแง่ของโทนเรื่องการเล่าเรื่องเนี่ย ก็ต้องบอกตรงๆว่าแฟนๆมันก็มีหลายสายนะก็เกิดการดีเบตกัน ทั้งแฟนของคนไทยแม้กระทั่งแฟนของทางฮอลลีวูดผมไม่ได้ติดตามแฟนคลับ Godzilla ของทางต่างประเทศมากนักแต่นี่ว่ามันค่อนข้างจะแอบมีความ toxic กันอยู่บ้างคือมันตีกันเองเนาะระหว่างแฟนหนัง Godzilla โตโฮกับแฟนหนัง MonsterVerse หรือกลุ่มนี้คือแฟน Godzilla สายจริงจังกับแฟน Godzilla กลุ่มที่แบบ ดูเอามันดูเอาสัตว์ประหลาดตีกันพอนะครับ ซึ่งน้องว่าแต่ละคนเนี่ยมันก็มีมุมมองความชอบแตกต่างกันออกไปเนาะนี่คือเรา respect ได้ แต่แน่นอนว่าเราก็ไม่ควรจะมีแขวะรสนิยมของคนอื่นนะครับ โดยเฉพาะคนที่ทำคลิปเกี่ยวกับเรียกว่าไงนะคอนเซปต์ของหนัง Godzilla นะครับคือน้อยเนี่ยถ้าเกิดคลิปรีวิวหนังแต่ละภาคแต่ละภาคเนี่ยพอเข้าใจได้ว่าบางคนเนี่ยอาจไม่มีเวลาศึกษาพอว่าจะรู้จักคือว่าแม่ Godzilla มี30กว่าภาคอะบางคนก็แบบโอ้โหก็ไม่อยากจะดูหนังครบ30ภาคเนาะแต่ถ้าเกิดคนคนนั้นทำคอนเทนต์เกี่ยวกับองค์รวมของความเป็นหนัง Godzilla เนี่ยอย่างน้อย research สักหน่อยนะครับไม่งั้นจะเหมือนกับกรณีของดร. สกิปเปอร์ อันนี้คนไทยคนอาจจะไม่ได้รู้จักเนาะดร. สกิปเปอร์ก็เป็นยูทูบเบอร์คอนเทนต์แหละที่มักจะ ไม่เชิงรีวิวอะแต่เรียกว่าเหมือนพูดถึงเนื้อหาของทั้งเกมหรือหนังอะไรแบบนั้นนะครับ และเมื่อ 2-3 เดือนก่อนเนี่ย เขาก็ได้พูดถึง Godzilla ไม่ work ในอเมริกานะครับ เลยเรียกว่าคลิปนั้นเนี่ยโอ้โหยอดเลยเรียกว่าคลิปนั้นนี่คือโอ้โหยอด dislike นี่คือบานตะไทยอะคิดดูเพราะด้วยความที่ดูก็รู้ว่าเหมือนเขาอวย Minus One สุดซึ่งไม่แปลกเพราะหลายคนชมว่าคือหนัง Godzilla ที่ดีที่สุดแต่ปัญหาก็คือเหมือน พอเขาชอบ Minus One มากเขาก็ไปแขวะ MonsterVerse แล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับหนัง Godzilla แค่ภาคแรกภาคเดียว และดูจากที่เขาพูดมาเขาไม่ดูหนัง Godzilla เรื่องอื่นเลยคือใน footage มีฉากชิน Godzilla นะแต่เขาไม่ได้พูดถึงชิน Godzilla สักแอะ ทั้งๆที่มันเป็นหนัง Godzilla สายจริงจังสายที่คนเล่าน่าจะชอบนะครับ ผมจะไม่พูดถึงเนื้อหาคลิปโดยรวมเขามากแต่สรุปนี้นิดหน่อยกันว่า เอ้ยการจะทำคลิปอะไร hot take เนี่ยเกี่ยวกับเหมือนการเล่าแฟรนไชส์โดยรวมเนี่ยคือมันไม่จำเป็นต้องดูทุกภาคแต่น้อยศึกษามาสักหน่อย แล้วพอไม่ได้ research มากพอ ตัวคนเล่าเขาบอกเลยว่าโอ้ หนัง Godzilla 98% มันห่วย คือแบบโอ้โห คือเหมาอะเรียกว่าเหมาโดยรวมทั้งหมดนะครับ นั่นก็หมายความว่า Godzilla โชวะเกือบทั้งหมดเนี่ยแม่งห่วยแตกนะครับ ซึ่งเราโอ้โหแฟนดอม Godzilla ที่ปกติแล้วแบบ จะแบ่งฝ่ายชัดเจนไง MonsterVerse โตโฮเนี่ยทุกฝ่ายรวมกันเป็นหนึ่งนะครับเพื่อไปทัวร์ลงใส่คนนี้ ซึ่งตัวเขาเหมือนก็เหมือนขอโทษใน X นะครับว่าเขาไม่ศึกษาหนัง Godzilla มากพอ เพราะเขาไม่ได้ชอบหนัง Godzilla ขนาดนั้น และจะทำคลิปเกี่ยวกับ hot take Godzilla ไปทำไมเนอะไหมคือมันไม่ใช่คลิปรีวิวอ่ะมันคือการพูดถึงองค์รวมของความเป็นแฟรนไชส์ Godzilla ว่าทำไม Godzilla ถึงไม่ work ในอเมริกา ซึ่งจริงๆมัน work เลย MonsterVerse เองก็ทำเงินเนาะถึงแม้อะในแง่ตัวหนังโดยรวมเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่หนังมีคุณภาพมากนัก โดยเฉพาะ King Monster ที่ผมบอกเลยครั้งว่า fan service มันก็โอเคแหละ แต่ส่วนตัวแง่ของแบบยังไงอะตัวละครคนมันยัง พูดตามตรงว่ามันน่ารำคาญอะเนาะแต่ทั้งที่องค์ประกอบโดยรวมหลายอย่างดีหมดนะครับดนตรีประกอบเอยตัวไคจูเอยดีไซน์ไคจูเอยคิงกิโดล่าอย่างนี้ แล้วก็มาสู่หัวข้อคลิปนะครับโอ้โหพูดซะยาวเชียวอาราบทซะยาวนะครับว่า Godzilla นะคือหนึ่งในตัวละครที่มีความหลากหลายมากที่สุดในการตีความนะครับ คือไม่เหมือนตัวละครแบบซูเปอร์ฮีโร่บางตัวเนาะที่แบบยังไง original origin เนี่ย มันมักจะเป็นแบบเดียวกันในแต่ละเวอร์ชันอาจจะมีการดัดแปลงให้มันดูจริงจังบ้างตลกโปกฮาบ้าง แต่ส่วนใหญ่ตัวละครพวก comic เนี่ย พวกต้นกำเนิดเนี่ยมันก็จะมีความแบบยังไงซื่อตรงต้นฉบับแบบมันก็ต้องเหมือนกันเนาะแต่ Godzilla มันไม่ใช่นะครับ เพราะว่าโตโฮเนี่ยวางรากฐานไว้แล้วไงว่า จาก Godzilla ที่มีความจริงจังเป็นตัวแทนนิวเคลียร์เนี่ยต่อมาแม่งกลายเป็นซุปเปอร์ฮีโร่บ้างต่อมาแม่งกลายเป็นสัตว์ประหลาดช่วยโลกจากการเกิดมลพิษบ้าง ต่อมาก็เป็นต้นไม้บ้าง ต่อมาก็เป็นปลาโบราณบ้าง ต่อมาก็เป็นผีบ้างนะครับ หรือว่า Godzilla เนี่ยคือหนึ่งตัวละครที่แบบ ดัดแปลงเป็นเวอร์ชันไหนก็ work ยกเว้นภาคหนึ่งอะนะ อ่ะพูดถึงภาคนี้บ้าง ที่ผมพูดไปเนี่ยบางคนจะบอกเอ้าแล้วทำไมก็อด1998มันไม่ work ล่ะทำไมมีก็อดผีได้ เรามีต้นไม้ได้ทำไมก็อดอีกัวน่ามันถึงไม่ได้นะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าถึงแม้ Godzilla จะมีการตีความรูปแบบที่มีความหลากหลายมากๆ แต่มีอยู่ 2 สิ่งที่ Godzilla ทุกเวอร์ชั่นต้องมีเหมือนกันนะครับ อย่างแรก Atomic Breath มันคือท่าคลาสสิกของ Godzilla เนาะเหมือนโกคูปล่อยพลังคลื่นเต่าคาเมคาเมฮ่านึกออกไหมลองนึกภาพโกคูถูกดัดแปลงเป็นหนังแล้วมันมีพลังคลื่นเต่าแล้วเน้นต่อสู้แบบสมจริงดิ มันก็สูญเสียความเป็นตัวละครไปอะเนาะ แล้วก็ที่2ก็คือต่อให้ Godzilla จะมีกี่เวอร์ชั่นมาสิ่งมันต้องมีก็คือ ความทรงพลังของมัน มันคือตัวแทนของอะไรสักอย่างแหละ แต่ตัวแทนที่ว่าเนี่ยมันเป็นตัวแทนที่ทรงพลังที่อาวุธของมนุษย์ทั่วไปเนี่ยไม่อาจทำอะไร Godzilla ได้ และพวกเขาเนี่ยก็ต้องหาทางอื่นเพื่อรับมือกับตัว Godzilla นะครับไม่ว่าจะเป็น อะไรสิ่งประดิษฐ์ใหม่เทคโนโลยีใหม่อะไรแบบนั้น นั่นคือตัวตนของ Godzilla ที่เวอร์ชัน1998เนี่ยเขาตีโจทย์ผิดไปเยอะนะครับ นอกจากไม่มี Atomic Breath แล้ว Godzilla เป็นเพียงแค่สัตว์ประหลาดธรรมดาที่ตายได้จากอาวุธธรรมดาของมนุษย์นะครับ คือถึงแม้โดยรวมตัวหนังมันก็เป็นหนังสัตว์ประหลาดที่สนุกแหละดีไซน์ Godzilla โอเค แต่แง่ตัวตนของ Godzilla จริงเนี่ย เขาค่อนข้างจะตีโจทย์ผิดไปนะครับ โดยย้อนกลับไปดรสกิปเปอร์อีกครั้งดรสกิปเปอร์เนี่ยมันเขาต้องการ Godzilla เนี่ยกลายเป็นหนังโทจริงจังตลอดไงใหญ่ Godzilla เป็นตัวแทนนิวเคลียร์นู่นนี่นั่น ซึ่งมันก็ดีแหละเพราะเราเห็นเรื่อง Minus One เนาะ แต่หน่อไม้ถ้าเกิดหนัง Godzilla 30กว่าภาคอะ Godzilla ไม่เป็นหนังจริงจังหมดเป็นตัวแทนของนิวเคลียร์เป็นแบบ ง่ายมี origin เดียวอะโอ้โหคนดูคงเบื่อแต่5ภาคแรกนึกออกไหมแฟรนไชส์ Godzilla มันก็เหมือนแฟรนไชส์เจมส์บอนด์เนาะที่มีการปรับเปลี่ยนวิวัฒน์ไปนะครับแรกๆเจมส์บอนด์ Dr. No เนี่ยมันก็ไม่ได้แบบโคตรจริงจังอะไรแต่น้อยมันก็ดูมีความแบบ ground to reality นิดหน่อย แล้วพอเราต่อมาหนังก็เริ่มแบบไปไกลมากขึ้นเรื่อยมีเทคโนโลยีเวอร์วังขึ้นเรื่อย GoldenEye ก็กลับมาสู่ความจริงจังมากบ้างขึ้น แล้วก็มา ground ใน Die Another Day แล้วพอเปลี่ยนใหม่reboot เป็นของ Daniel Craig เนี่ย Casino Royale เนี่ยเจมส์บอนด์ลุคจริงจังเลยทั้งแฟรนไชส์นี่คือจริงจังเลยนะครับ เนี่ยมันมีการแบบอีวอลบ้างอ่ะบางทีก็กลับไปสู่รากเหง้าบ้าง แต่บางทีก็ต้องมีการแบบ เปลี่ยนตัว โทนของหนังเนี่ยเพื่อให้ตัวแฟรนไชส์เนี่ยมามีความจะเรียกว่าสดใหม่ไหม ก็ต้องบอกว่าสดใหม่มากขึ้นเนาะมีการเปลี่ยนธีมไปนะครับหนัง Godzilla ก็ไม่ต่างกัน ถึงแม้ว่าอ่ะมันจะมี work บ้างไม่ work บ้างอย่างพวกอะไร All Monster Attack อย่างเงี้ยอ่ะไม่ work เท่าไหร่เพราะว่าหนังมันโดนตัดงบไปเนาะ แล้วพอมาถึงปัจจุบันเนี่ยเรามีหนัง Godzilla สองฝากฝั่งเนี่ยฉายในเวลาไล่เลี่ยกันเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเหมือนจะเรียกว่าไงนะแฟนๆ Godzilla ที่แบบหลากหลายกลุ่มอะเนาะ เขาก็มาดีเบตกันประจำนะครับว่าอยากให้ Godzilla เนี่ยเป็นรูปแบบไหนซะมากกว่านะครับ ยิ่งอย่างอะไรผมก็คุยกับแบมเนาะไคจูคิงดอมเนาะ ก็เรียกว่าทุกครั้งที่ตัวแบมเนี่ยโพสต์อะไรใน Facebook เนี่ย บางครั้งก็มีคนดีเบตกันแหละว่าเฮ้ยชอบของ Monsterverse ไหมบางคนก็อาจจะแบบนอยของ Minus One เนาะที่ไม่ยอมฉายไทยถึงขนาดที่ว่าแบบจะบอยคอตอะไรแบบนั้นนะครับ คือจริงมันไม่ใช่ความผิดของตัวผู้กำกับด้วยเนาะมันเป็นการตัดสินใจของโตโฮนะครับ ซึ่งก็เลยแต่หวังว่าตัวหนังเนี่ยมันจะลงสตรีมมิ่งในเร็ววันเนาะเพราะว่าหลังจากที่หนังได้ออสการ์เนี่ยมันก็ถูกขยายลงฉายให้นานขึ้นนะครับ แต่สิ่งที่จะบอกในคลิปนี้ก็คือ ความหลากหลายของ Godzilla เนี่ยแน่นอนว่าแฟนๆเองก็หลากหลายเช่นกันนะครับแต่ก็ไม่อยากให้แฟนๆเนี่ยเหมือนแบบไงไปจวกด่าแบบแฟนอีกกลุ่มหนึ่งว่าแบบ ยังไงอะโอ้ Godzilla มัน ต้องตีกันอุ้ยนี่แหละสนุกมันแล้ว Godzilla นิวเคลียร์แม่งน่าเบื่อสไตล์ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็อาจจะแบบอะไรวะสัตว์ประหลาดตีกันแม่งไร้สาระแม่งเวอร์แม่งเวอร์โมแม่งขี้โมอะไรแบบนั้นนะครับ คืออย่างผมเนี่ยส่วนตัวเนี่ยผมก็ดูทั้งสองฝั่งไงผม enjoy กับ Godzilla ปะทะเมกะ Godzilla มาก ในเวอร์ชั่นของโชวานะ แต่แน่นอนว่าผมนั้นก็ไม่ได้ชอบ Godzilla Final War เท่าไหร่นะครับถึงแม้มันจะเป็นสายที่ดูแบบ ดูเอามันเนาะเดี๋ยวไว้คราวหน้าถ้าเกิดพูดถึง Final War เนี่ยผมอาจจะพูดถึงว่าทำไมผมถึงไม่ชอบหนังภาคนี้นะครับเพราะอย่างไรก็ตามนี่เป็นความส่วนตัวของแต่ละคนเนาะแต่ละคนก็มีความสนุกไม่เท่ากันนะครับ แต่เวลาดีเบตกันเนี่ยอย่างน้อยก็แบบ คุยกันดีๆหน่อยไหมว่าทำไมตัวเองชอบเรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องไปแซะอีกกลุ่มหนึ่งเกินไปนะครับนี่คือสิ่งที่บอกคลิปนี้เนาะว่าตัวละคร Godzilla เนี่ยมีความหลากหลายมากคนดูเองก็มีความหลากหลายเช่นกันนะครับและท่านผู้ชมคิดเห็นกับประเด็นนี้ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับถ้าใครชอบยิ่งกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันเยอะนะครับก่อนจากไปเนี่ย ช่อง Art Talkative เนี่ยก็จะมีโหลดสมัครสมาชิกรายเดือน50 บาทต่อเดือนท่านจะชมคลิปใหม่ก่อนใครแบบ early access นะครับแล้วก็มีคลิป Exclusive สำหรับทุกสมาชิกเลย นั่นคือการเล่าเรื่องโดราเอมอน crossover กับ Resident Evil นะครับโดราเอมอนกับผีชีวะ มันเป็นเกมโดจินมาก่อนไง และญี่ปุ่นมันเคยโด่งดังช่วงเวลาหนึ่งเขาก็เลยดัดแปลงเป็นโดจินมังงะเสียดายที่คนวาดโดจินมังงะเนี่ยหยุดวาดไปนะครับแต่ก็มีคนไทยเนี่ยนำมาแปลเนื้อหาจากเกมเนี่ยมาเป็นบล็อกเลยนะครับเขาก็อนุญาตผมแปลเนาะแต่เสียดายที่ผมเคยลงมานานมาแล้วแต่เหมือนทางต้นฉบับลิขสิทธิ์เลยมั้งเขา strike ไปนะครับผมก็อุตส่าห์ทำมาแล้วเนาะก็เลยคิดว่าอาจจะรีเมคตัวคลิปใหม่แล้วก็ลงกับสมาชิกโดยเฉพาะแต่ถ้าเกิดท่านใดอยากลองดูก่อนเนี่ยก็มาดูเฟซได้นะครับผมจะลง1ซีซั่นแรกฟรีนะครับแต่ภาค2 3 4เนี่ย ก็ไปคลิป Exclusive ของ YouTube ไปนะครับ ก็ขอบคุณท่านที่สมัครสมาชิกกันมานะครับติดตามกันมานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ